นังสือตำราอะไรก็ได้ที่มันที่มันเกี่ยวกับงานของท่านนะนะท่านทำเรื่องอะไร
อ่า ฌานและอ่าวิปัสสนาในการบรรลุธรรมครับเชิงเชิงสนับสนุนครับ
อ๋ออ่าโอเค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 ฌานแต่ที่ท่านต้องต้องฌานให้ให้ให้ชัดนะ
ครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคนั่นนะท่านทำมาเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคือท่านทำมาก่อนทำมาก่อนแล้วเดี๋ยวให้ผมกับอาจารย์คดีดูถ้ามันเข้าแก๊ปก็ส่งตอบส่งตอบสองบทเลยแต่ว่าช่วงเนี้ยถ้าท่านผ่านโครงร่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ธนีเขาจะจัดสอบ ถ้าจะสอบธรรมดาไม่ได้ก็จะสอบออนไลน์ก็ได้ นะครับเพราะว่าท่านจะได้ก้าวหน้าท่านสมศักดิ์อ่ะท่านสมศักดิ์
ครับ อ่าคือบทที่สองนี่ไม่เกินเท่าไหร่นะไม่เกินสามสิบห้าเลยอาจารย์
บวกลบ
ไม่ไม่อย่างนี้เรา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 ตั้งไว้ประมาณสามสิบหน้าบวกลบห้าหน้านะ
ครับ
เพราะว่าไม่ไม่สารนิพนธ์นี่เขาไม่ต้องมากไปที่สอบเจ้าคุณเทียบเนี่ยบางทีให้ยี่สิบหน้าเขาก็ให้แล้ว
คือคือถ้าถ้าหลักธรรมมันเยอะนี่เราย่อได้ไหมอาจารย์
เออหลักธรรมมันเยอะท่านทำเรื่องอะไรหลักธรรมมันเยอะ
อ่าอุปนิสสสูตรครับอาจารย์
มันมีหลักธรรมอะไรบ้าง
ก็มีตั้งแต่อาสวัคยญาณยันปฏิจจสมุปบาทครับยี่สิบสามหมวดนะครับ
โอ้ท่านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาสวัคยานมันไม่ได้เป็นหลักธรรมนะท่านนะ
ครับ
ท่านต้องท่านต้อง
มันเป็นหลักธรรมที่เขาแสดงไว้ในในอุปนิสสสูตรนะครับคือธรรมที่อิงอาศัยกันอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ ไอไอหลักธรรมเนี่ยท่านต้องมาจับดูสักสี่ห้าข้อก็พอแล้วโอ้โหมันมันเยอะไปไม่ได้มันมันเยอะไปไม่ใช่ เพราะว่าท่านจะต้องเอาหลักธรรมตัวนั้นน่ะมาวิเคราะห์ในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานะ
ครับ
อ่ามีมีหลักอะไรบ้างอ่ะท่านลองยกตัวอย่างมานี้
ครับมีมี อาอาสวัคยญาณอาศัยวิมุตติวิมุตติอาศัยวิราคะวิราคะอาศัยนิพพิทานิพพิทาอาศัยยถาภูตญาณทัศนะ ยถาภูตญาณทัศนะอาศัยสมาธิสมาธิอาศัยสุขสุขอาศัยปิติปิติอาศัยปัสสัทธิ ปัสสัทธิอาศัยปาโมทย์ปาโมทย์อาศัยศรัทธาศรัทธาอาศัยทุกข์ยันยันอวิชชาเลยอาจารย์
ไม่เออหลักธรรมเนี่ยพุทธพุทธเจ้าตัดตัดตัดเช่นตัดเรื่อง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 อะไรบ้างนอกจากเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าเรื่องพวกเนี้ยท่านจะอธิบายยากมากเลย
ครับ
ท่านเขา
ก็ตัดอาสวัคยญาณครับ อาสวัคยญาณคือคือทำในสายทั้งสายเกิดและสายดับอาจารย์ สิบสองหมวดเนี่ยแสดงย้อนไปย้อนมาอาจารย์
สิบสองหมวดคือ
แสดงสายสายเกิดก่อนแล้วก็แสดงสายดับทุกข์
เอ้ยอันอันอันนี้มัน ท่านมีพระไตรปิฎกอันเนี้ยคือคือผมคือคือถ้าเป็นไปได้นะอาจารย์ธนี คือมันต้องเอาเราสูตรแต่ละสูตรเนี่ย คือมากางดูแล้วก็ต้องมาเอามาวิเคราะห์ว่า ตัวไหนที่ที่มันเป็นหลักธรรมในการปฏิบัตินะตัวไหนที่เป็นหลักธรรมนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสเปซสปาแล้วแล้วท่านจะเหนื่อยมากนะถ้าท่านทำทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สารนิพนธ์แล้วมันเป็นดุษฎีนิพนธ์แล้วนะท่านมันมันมันมากไปเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะหลักธรรมที่พระเจ้าตัด ตัดที่ที่ว่า
นี่ในในในอุปนิษัทสูตรเขาพูดถึงรูปถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแค่นั้นเอง
เออ
เขาเขาพูดแค่นี้แค่การละอาสวะคือการละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำยังไงการปฏิบัติเพื่อละ
เออใช่ใช่ไม่
พวกนี้ ถึงความสิ้นสิ้นไปแห่งอาสวะเท่านั้นเอง
ไอ้ตัวนั้นเราไม่ต้องอธิบายนะไอ้ตรงไอ้ตัวที่นาสวะอะไรเนี่ยเราไม่ต้องอธิบายเราอธิบายเฉพาะ
ก็ก็ อ่า ไอ้นั้น
หลักธรรมนะ
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นผลอาจารย์ตัวนั้นมันเป็นผล
อ๋อครับ
อาจารย์อาจารย์ต้องอธิบายถึงถึงถึงหลักธรรมถึงรูปที่ เช่นรูปในรูปการพิจารณารูปยังไงเวทนาอย่างไรสัญญาสังขารวิญญาณยังไงในอุปนิษัทสูตรนะครับอาจารย์คือคือต้องต้องไปอยู่ที่ตัวหลักธรรมไม่ใช่เป็นตัวที่
ครับ
ที่ผลของมันเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดนี่คือผล
อ๋อครับ
ผลของของการของหลักธรรมที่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 พิจารณาแล้วมันได้อะไร
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยท่านจะต้องเอาไปไว้ในบทที่สามได้ ว่าว่าสาระสำคัญของของพระสูตรเนี่ยก็คือพิจารณาอย่างนี้ได้อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าโอ้โหถ้าท่านไปอธิบายอธิบายท่านอธิบายไม่
ครับ
ผมว่าอธิบายยากและอธิบายไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันมันมันเหมือน เป็นหลักธรรมที่พระเจ้าตรัสเราจะไปเอาอะไรไปใส่อะไรมากไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านตัดถึงรูปสมมติขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยท่านอธิบายไปรูปคืออะไรเวทนาคืออะไรสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรแล้วก็พอมาในบทที่สามก็รูปในการปฏิบัติวิปัสสนาเวทนาในการปฏิบัติวิปัสสนาสัญญาสังขารวิญญาณในการปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติยังไงแค่นั้นเอง ก็จบเลยท่าน โอ้ท่านไปไล่อย่างนี้ท่านตายเลยท่านไม่จบ อันนี้มันคดีที่คนแล้วท่านต้องตอบเองนะท่านนะ
ครับเข้าใจแล้วครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือคืออย่างนี้ท่านอ่านสูตรแล้วท่านต้องตีโจทย์ให้แตกว่าอันไหนมันเป็นหลักธรรมเพราะเราพูดถึงหลักธรรมในการหลักธรรมแล้วก็พอมาบทที่สามก็ในการปฏิบัติวิปัสสนาก็ใช้หลักธรรมเนี่ย ในการเช่นรูปในการปฏิบัติวิปัสสนาเราใช้ยังไง ใช่ไหมหรือเราเห็นรูปผู้หญิงหรือรูปอะไรเงี้ยเราเราชอบแล้วก็เกิดอิทธารมณ์เราไม่ชอบก็เป็นอนิถารมณ์อะไรเงี้ยหรือเสียงเราฟังเสียงที่ดีเสียงที่ไพเราะเสียงอะไรเบิร์ดร้องเพลงเนี่ยโอ้โหรู้สึกชอบแต่ว่าไปปฏิบัติธรรมอยู่ทำโมลีโอ้ยเห็นอะไรแม่บ้านแม่ครัวด่ากันขมงฉงเฉง ตีกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเสียงที่ที่ไม่ไม่เอ่อไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่รูปเวทนานะเวทนาเช่นเราปฏิบัติเนี่ยเราเวเรามีเวทนาดีไม่ดีอะไรเงี้ยอันอันต้องไปอย่างนั้นนะท่านนะ
ครับครับเข้าใจแล้วครับ
เพราะ เพราะฉะนั้นท่านผมถึงบอกไงให้ท่านอ่านงานบทที่สองของรุ่นพี่สักรอบหนึ่งนะ แล้วท่านจะเข้าใจว่าอ๋อ มันเดินไปอย่างนี้แล้วก็เดินตามนะท่านนะถ้าท่านไม่เข้าใจท่านถามเลยนะท่าน
ครับ
อย่าทำมาเองนะมีพระ ชื่อชื่ออะไรไม่รู้ที่วัดราชสิทธิ์เนี่ยทำมาเก้าสิบหน้า ตัดไปเหลือสิบหน้าโอ้ยสงสารท่านนะ มันมันคือคือ
บทบทสองเนี่ยเหรอครับอาจารย์
ใช่บทสองไม่แกทำมาเลยแกทำมาเลยเก้าสิบหน้าบทสองบทสามทำมาเลยทำมาใส่ใส่หมายถึงว่าไปก๊อปก๊อปมาใส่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 มา ไม่ได้เอาปริมาณเขาว่าเนี่ยไม่ได้เอาคุณภาพเขาว่าไง เช่นต้มยำต้มยำชามหนึ่งเนี่ยมีหมูชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหที่นั่นน้ำทั้งนั้นเลยตักไปนี่มีแต่น้ำเลยไม่มีเนื้อเลยนะ นะ เออเออต้องต้องต้องวิทน้ำออกอ่ะวิทน้ำออกวิทน้ำออกมันจึงจะเจอชิ้นเนื้อเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องให้มันให้มันให้มันผสมให้มันให้มันให้มันเหมาะให้มันกลมกล่อมอ่ะเช่นเราเราสั่ง เราเราสั่งต้มยำมาทั้งชามเนี่ยนะมันก็ต้องมีองค์ประกอบของมันให้มันครบไม่ใช่ว่าโอ้โหน้ำเต็ม ควานไปก็มีเหลือแต่กุ้งตัวเดียวอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเนี่ยก็เหมือนเนี่ยเหมือนรักธรรมเนี่ยแหละ นะครับท่านจะไปเอาน้ำเยอะเอาอะไรที่มันมันมันชัดๆใช่ๆนะ โอเคพอเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
อ่าไม่ชี้จันจิลาล่ะ อ่านมัสการท่าน อ่าเปิดเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
น้อมสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อ่าอ่ามีมีมีอะไรติดขัดไหม
เอ่อแม่แม่แม่ชีไม่มีเพียงแต่ว่าแม่ชีอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจตรงที่ว่าแม่ชีเคยอ่านบทที่สองเขาจะมาแยกเหมือนตามศัพท์ที่เขาเรียกอ่าอ่า เหมือนเหมือนแยกเป็นบาลีอะไรอย่างเงี้ยเจ้าอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์
อ๋อตามตามตัดในตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้ ไออันเนี้ยอาจารย์เวชเคยพูดแล้วว่าเอ่อสำหรับรูปที่เป็นมหาปรริญญาเนี่ยก็อนุญาตให้ทำนะครับเพราะว่าท่านจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสัทไนอะไรเงี้ยตับอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องอธิบายถึงขนาดนั้นหรอกก็คือเป็นเป็นเออเป็นแค่ความหมายความหมายประสูตินี้ว่าไงความสำคัญของประสูตินี้ว่าอย่างไรบุคคลสำคัญที่อะไรก็ว่าไปนะก็คือก็คือก็คือ
อ๋อ
คืออย่างนี้เรา เราดูรุ่นพี่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่างเราดูว่าอันไหนอันไหนที่เราทำได้เราทำไปก่อนแล้วก็มาถามครูบาอาจารย์ว่าเออตรงนี้เป็นอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมตรงนี้ตัดได้ไหมอะไรเงี้ยตรงนี้หนูทำไม่ได้อ่ะหนูทำทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นมหาปรริญญาไม่ได้เรียนปะทะรูปสิทธิมาจะไปอธิบาย
ค่ะ ใช่ใช่
อ่าอ่าท่านพอเข้าใจนะ
ค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้องขอบพระคุณยิ่งค่ะสาธุค่ะ
อ่าอ่า โอเคโอเคอ่าท่านเอ่อท่านพระครูสิริอ่าว่าไง อ้าวไม่ได้ยินท่านอีกแล้ว อาจารย์ธนี
ไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับอาจารย์ พระครูสิริ
อ๋อ เออเออ
ไม่ไม่ได้ยินท่านพระครูสิริเลยครับ
เออไม่ได้ยินไม่ได้ยินบอกบอกบอกมาไลน์บอกท่านนี่บอกไม่ได้ยินเลย
ไม่ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวดูท่านยุทธนาเลขากลุ่มหน่อยท่านมีอะไรสงสัยไหม ท่านยุทธนา นี่ไปไหนแล้ว
ยินไหมครับ
อ่าท่านท่านมีอะไรสงสัยไหมในบทที่สอง
อ่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ขออนุญาตใช้
เลยพูดเลยเปิดแล้วเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
นะ
ขออนุญาตใช้เครื่องนี้นะครับ
อ่าโอเคกราบนิกราบนิมนต์
อ่าของผมไม่มีปัญหาอะไรครับ
บทที่สองบทที่สองว่าไงราบรื่นไหม
ไม่ครับ เข้าใจครับ
เข้าใจอยู่ใช่ไหม
ครับผมเข้าใจอยู่ครับ
ไอไออาจารย์พันนี่ผมเอ่อเสนอแนะนิดนึงนะเอ่อ ใครที่ใครที่นะขอขอบทที่หนึ่งเนี่ยขอให้สอบด่วนกันแล้วกันเพราะว่าเอ่อถ้าเราเราจะไปทำบทที่เลยเนี่ยทำได้ถามว่าทำทำได้ไหมทำได้แต่ว่าเอออยากจะให้รอบทที่หนึ่งนี้ให้นิ่งเมื่อบทที่นิ่งบทที่หนึ่งนิ่งเนี่ยสารบัญนิ่งแล้วเนี่ยพอบทที่สองที่สามเนี่ยมันจะง่ายสมมุติว่าถ้าเราไปต่อบทสองบทสามเลยเกิดเกิดเรื่องที่นิสิตทำหรือว่า เอ่องานที่นิสิตทำโดนล้มหรือว่ามันไปตรงกับเพื่อนอะไรเนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์ของนิสิตนะอาจารย์ธนีถ้าเป็นไปได้อันเนี้ยเรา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 หมายถึงว่าเราวางแผนได้นะ เราวางแผนได้แต่ว่าอาจารย์ธนีอยากจะสมมุติว่าถ้าอยากจะให้ท่านทำบทที่สองต่อเลยเนี่ยให้อาจารย์ธนีขอความอนุเคราะห์อาจารย์ธนีนะครับผอศึกษาเนี่ยเร่ง เอ่อเร่งสอบบทที่หนึ่งก่อนนะครับเพื่ออะไรเพื่อจะเป็นไกด์บทสองบทสามต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่สอบโครงร่างบทที่หนึ่งเลยเนี่ยเราไปทำบทที่สองบทที่สามเลยเนี่ย เอ่อผมเอ่อว่ามันมีอาการเสี่ยงพอสมควรนะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงเพราะว่าเดี๋ยวเกิดคณะกรรมการอ่าสอบแล้วให้ปรับตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา เราจะทำงานหลายรอบนะอาจารย์ธนีนะอาจารย์ธนีขอความขอแสดงขอความคิดเห็นนิดนึงนะครับในในเรื่องในเรื่องนี้นะครับ
เออก็นี่คุยคุยกันนิสิตแล้วครับว่าเออเราจะสอบเออออนไลน์ตอนนี้ให้นิสิตส่งมาแล้วทั้งทั้งเล่มชุดแรกเนี่ยจะส่งมาก่อนก็คือประมาณสัก เออสิบกว่าท่านเนี่ยนะครับสิบเก้าท่านหรือสิบหกท่านเนี่ยส่งมาแล้วเราก็จะส่งสอบ เออส่งสอบภายในเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดส่งมาพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะส่งสอบเลย อ่าก็ประมาณเอ่อ น่าน่าจะประมาณปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าประมาณนี้นะครับ
โอเค
เพราะ ก็จะได้ส่งสอบส่งสอบก่อนก็เหลือเวลาอีกประมาณสักสามเดือนเราก็พัฒนาบทที่สองที่สามแต่ทีนี้ เอ่อบทที่สองเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระสูตรเนี่ยพระสูตรเนี่ย ทดตรวจตรวจตรวจกันดูแล้วว่าส่วนใหญ่จะไม่มีใครทำซ้ำแล้วพระสูตรเนี่ยส่วนอ่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยแก้วัตถุประสงค์เท่าไหร่เพราะเพราะเพราะมันจะศึกษาพระสูตรแนวพระสูตรนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากเหมือนกับ
อาจารย์ธนีเสียงค่อยครับ
วิทยานิพนธ์มีวิทยานิพนธ์อยู่หกท่านหรือเจ็ดท่านเนี่ยนะครับมีท่านประทีปท่านท่านพระครู แม่ชีจินแม่ชีจันจิรา แม่ชีจันจิราแล้วก็ท่านพันเทพ สัก สี่ประมาณเจ็ดรูปนะครับเจ็ดท่าน
ผมว่า
นี้อันนี้อันนี้ก็จะมีปัญหาถ้าเกิดให้ให้เราสอบไปก่อนก็น่าจะคือคือคือวัตถุประสงค์ข้อข้อที่สองเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเราเราเราศึกษาทฤษฎีและแนวคิดเฉยๆแต่ถ้า บทต่อต่อไปเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าเกิดเราถ้าเกิดถ้าเกิดสอบที่หลังนะ ถ้าเกิดสอบถ้าถ้าสอบเออส่งสอบประมาณสักต้นเดือนหรือกลางหรือหรือปลายเดือนเนี่ยก็จะโอเคละก็จะทันก็จะ เอ่อตอนนี้ก็น่าจะ เอ่อให้ ให้ไกด์ไลน์ในการเขียนบทที่สองไว้ก่อน นะครับว่าเอ่อจะทำยังไงทีนี้ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องหัวข้อหลักธรรมเนี่ยมันมีจตุลักษณะที่จตุกะอะไรเงี้ยก็จะพยายามให้อธิบายถึงลักษณะที่จตุกะของหลักธรรมแต่ละหมวดเนี่ยนะครับที่ที่อาจารย์แม่ชีพูดตะกี้นะครับมันก็จะมีการอธิบายแนวทางการอธิบายหัวข้อหลักธรรมของ ของแต่ละพระสูตรอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่เหมือนกับที่อื่น หัวข้อหลักธรรมบางทีอธิบายไปแล้วไม่ได้ยึดลักษณะลักษณะที่จตุกะอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะพลาดใช่ไหมครับ
ก็ยังยังใกล้อย่างนี้อาอาจารย์ธนีสมมุติจะจะให้เอ่ออธิบายและลัคนาที่ตุกานั้นก็มีหนังสือสองเล่มนะที่แนะนำนะครับก็คือของผอธนีนะครับซึ่งทำลัคนาที่จตุกาไว้อาจารย์ผอธนีอาจจะ
อันนี้ก็จะให้ยึด
อาจจะหาเล่มไว้สักเล่มหนึ่งให้ให้ท่านให้ท่านอายุธนาแล้วก็ไปถ่ายเอกสารกันเอง นะครับก็คืออ้างอิงจากจากอาจารย์ธนีนะครับเพราะว่าเล่มนี้อาจารย์ธนีขอพศอยู่นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องลัคนาที่จตุกะของพระครูพิพิธ นะครับอันนั้นก็ใช้ได้นะครับสองเล่มนี้นะครับใช้สองเล่มนี้ในการอ้างอิงลัคนาที่จตุกะนะอันนี้ก็จะทำให้ งานของท่าน เพิ่ม ความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราพูดถึงหลักธรรมแล้วนะครับแล้วก็เอาลัคนาที่จตุกะเนี่ยไปใส่ด้วย นะครับมันก็จะเพิ่มดีกรีงานของเรา นะครับไอ้เพิ่มดีกรีก็ไม่ว่านะครับมันก็จะได้เพิ่มหน้า เนื้องานของเราด้วย นะครับอาจจะได้สักอีกสักสองสามหน้าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะครับแต่ว่าเอ่อที่ผมเห็นก็มีมีอยู่สองท่านนะคือผอ.ธนีนะครับทำเรื่องลัคนาทิตุกะนะครับจะอนุเคราะห์ลูกศิษย์ก็ส่งไปให้สักเล่มหนึ่งแล้วก็ไปจัดแล้วก็ไปถ่ายเอกสารแจกกันนะครับหรือของพระครูพิพิธก็ได้นะครับสองท่านนี้นะครับที่ที่ทำเรื่องลัคนาทิตุกะหรือท่านอื่นๆนะครับท่านอื่นๆที่ที่ทำลัคนาทิตุกะนะครับก็ก็เอามาใช้ได้นะครับเอามาอ้างอิงอาจจะอ้างอิงทั้ง ทั้งสามท่านเลยก็ได้ว่าเออท่านอาจารย์ธนีว่าอย่างนี้อาจารย์พระครูพิพิธว่าอย่างนี้ท่านอื่นว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคืออันนี้ก็ดีเหมือนกันเพื่อจะเป็นการเพิ่มอะไร เพิ่มเนื้อเพิ่มเนื้อให้งานให้ท่าน นะครับใส่เครื่องเคียงเข้าไป นะครับใส่หมูใส่เห็ดใส่อะไรเข้าไปนะครับมันก็จะได้แบบ ดูดูว่ามันหลากหลายหน่อยนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับวันนี้ก็โอเคแต่อาจารย์คดีต้องเอ่อ เมตตาอนุเคราะห์นิสิตด้วยอาจจะส่งไปสักเล่มหนึ่งให้เขาไปถ่ายเอกสารแล้วก็แจกกันเองนะครับอันนี้ก็จะก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นประโยชน์ครับผม
นี่มีอันนี้มีกันทุกทุกท่านนะครับมีทุกท่านมีมีคนละเล่มละท่าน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 พระครูแจกไปละ
อ๋อมีเรื่องการสบาย อ่าโอเค
ครับ อันนี้เขา
อ่าท่านอื่นมีอะไรสงสัยไหมท่านอื่น
ท่านท่านพระครูได้ยินเสียงยังครับอาจารย์ท่านพระครู
ท่านประธานรุ่นท่านประธานรุ่นไม่ได้ยินเสียงเลยท่านสงสัยต้องไปปรับคอมใหม่แล้ว อาจารย์ไม่ชีไม่ชีไม่ชี เห็นมีอาจารย์ไม่ชีอาจารย์ไม่ชีอีกรูปมานิมนต์ครับ
อ๋อ แม่ชีมาลีแม่ชีมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ชีจันจิรานะอีกรูปหนึ่งอีกรูปอ่ะไปไหนแล้วไป
แม่มาลี แม่มาลี
อ่าอ่าอ่าแม่มาลีไปไหนแล้วแม่มาลีอ่ะ อ่าเดี๋ยวเอาพระครูกาญจนาเทวธรรมก็ได้
เข้าแล้ว แม่มาลีเข้ามา
การกาญจนาเทวธรรมอ่าแม่ชีแม่ชีว่าไง แม่ชีมาลี
ครับ
มีมีอะไรถามไหม อ่าไม่ได้ยิน อ่า
อ่าของผมไม่มีครับ
ท่าน อ่าท่านโฮโฮโฮจุดน้อยโฮจุดน้อยอ่ะ
ครับผม
โฮจุดน้อยใครเนี่ย
อยู่เนี่ยครับ
มีมีอะไรมีอะไรสงสัยไหม
มาได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินท่านมีอะไรสงสัยถามถามที่ถามผมได้ถามผอได้
อ่าของผมไม่มีปัญหา ครับอาจารย์
อาจารย์ได้ยินไหมครับอาจารย์
อ่า ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ครับต้องมาใช้โทรศัพท์อาจารย์
ได้ยินไหมครับอาจารย์
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าพระครูสิริว่าไงพระครูสิริ
ครับเมื่อกี้ที่ผมตั้งใจจะถาม
มันหน่อยพอ
ในในกรอบที่ว่า
ขออนุญาตใช้เครื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้พระครูสิริพูดก่อนพระครูสิริกำลังพูดได้อ่านี่คน
ครับ ก็ในกรอบที่ว่าก่อนจะไป ก่อนจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าบางรูปมีความสามารถ ในเล่มของวิทยานิพนธ์เนี่ย จากที่อาจารย์ธานีเคยเคยวางแผนไว้ให้เนี่ย
ครับ
สามารถทดสอบสามบทได้เนี่ยทางทาง ทางวิทยาเขตทางพุทธโฆษจะขัดข้องไหมอาจารย์ถ้านอกจากมากกว่าสองบทเป็นสามบทได้ไหมครับ
ไม่อย่างอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับเฉพาะสารนิพนธ์นะครับสองบทแต่ว่าวิทยานิพนธ์นี้ต้องสามบทนะครับก่อนที่ท่านจะไปปฏิบัติธรรมนะครับ
อ๋อครับครับครับเพราะว่าได้ยินผมได้ยินตลอดแต่ผมพูด <laughs> ไม่มีเสียง
อ๋อ ก็คืออย่างนี้เอ่อสารนิพนธ์เนี่ยต้องให้จบบทสองก่อน
ครับ สองบท
แล้วก็ตอบนะตอบบทสองนะเพราะว่าท่านจะได้ท่านคณะกรรมการเขาจะได้เอาชื่อท่านเนี่ยไปประกาศที่ไปให้บัณฑิตลงนามนะครับของท่านที่เป็นวิทยานิพนธ์ต้องสอบสามบทก่อนนะครับรูปนะ
ครับ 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 ครับ
ถึงจะไปปฏิบัติธรรมนะอ่าโอเคโอเค
เพราะว่ามันมันมีการนับเวลาด้วยเนาะอาจารย์
ใช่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 
เขียนบอดอแล้วก็นับเวลาการทำด้วย
เอาอย่างนี้เอา
แต่เดี๋ยว
เอาอย่างนี้ภายใน
ครับ
ภายในในสามเดือนเนี่ย
ครับ
ภายในสองเดือนสามเดือนเนี่ย คือต้องสอบโครงร่างหนึ่งบทแล้วก็สอบโครงร่างให้สอบสองบทแล้วก็สอบสามบทสำหรับวิทยานิพนธ์นะอาจารย์ธนีคงจะเดี๋ยวคงจะไล่ไล่ไทม์ไลน์ให้ให้ท่านให้ท่านดูนะ อาจารย์ธนีถามนิดนึงปีนี้จะไปปฏิบัติธรรมประมาณเดือนไหน
เออให้ออกพรรษาก่อนครับประมาณ เออประมาณพฤศจิกาปลาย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 พฤศจิกาก็ประมาณ เออกลับมาก็ประมาณมิถุนา
หลังก็
มิถุนานี่ก็
ฐินนะอา
ครับรับกฐินเสร็จรับกฐินเสร็จครับ
จารย์
ก็จะให้รับกฐินเสร็จก่อนเพราะบางทีจะมีปัญหาเกี่ยวกับเออรุ่นที่แล้วแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ เจ้าวาดนะนะอยู่วัดแล้วไม่รับกฐินอะไรเงี้ยนะครับก็เลยให้หมดภาระเกี่ยวกับเอ่อการรับกฐินให้เรียบร้อยพฤศจิ
จะดี
อย่างนี้
กาเนี่ยเราไป
ผมผมว่าลอยกระทงไปแล้ววันหนึ่งเนี่ย
ครับก็ต้องรอรับกฐินอ่ารับกฐินจะลอยกระทงสุดท้ายใช่ไหมครับสิบห้าค่ำ
อ่าลอย พอลอย พอลอยกระทงแล้วก็หมดหน้ากฐินแล้ว
เดือน คร สิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็ก็ก็หมดกฐินละ
อ่า
ครับก็ประมาณประมาณนั้นนะที่ที่ไปก็ประมาณพฤศจิกา นะครับพฤศจิกาเข้าไปอาจจะสอบนักธรรมเสร็จก็ไปอะไรเงี้ยหมดภาระของวัด นะครับ ก็กลับเอ่อกลับมาก็ประมาณ
ครับ
พฤษภาหรือมิถุนานะครับพฤษภามิถุนา เอ่อตอนนี้เราก็ทำกับมิถุนา
มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเราเข้าคลินิกวิทยานิพนธ์เพื่อจะจบเลยประมาณตุลาเนี่ยก็จบแล้ว เอ่อเพื่อเพื่อที่ถ้าเกิดจบตุลาเนี่ยอาจารย์จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมอีกเทอมหนึ่งรักษาสถานภาพ แต่ถ้าจบตุลาเลยก็จบเลยครับไม่ต้องไปรักษาสถานภาพอีกนะ ครับผมก็ประมาณนี้ก็ที่ตั้งไทม์ไลน์ไว้อะนะ ตั้งไทม์ไลน์ไว้คราวนี้
ครับ
ก็ประมาณนี้ ครับ
อ่ะคุณคุณพรรักอ่ะคุณพรรักมีอะไรมีอะไรสงสัยไหม
มันมีอาจารย์มันมีตัวอย่างอาจารย์วิโรจน์มันมีตัวอย่างที่เอ่อที่นิสิตท่านส่งมาบทที่สองนะครับให้ทำเป็นตัวอย่างคือพระสูตรนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวแชร์ให้ดูนะครับ อันนี้ของของของคุณพรรัตน์นะครับเห็นไหมครับอาจารย์ตัวเล็กไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เออขยายนิดนี้ขยายนิดนี้
ปราณีใช่ไหม
อ่าโอเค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 
อันนี้บทที่สองนะครับอันนี้เป็นตุ๊กตาเฉยๆแต่คือ
อ่า อ่า
เอ่อเนื้อหาเอ่อนั่นจะมีเอ่อบทที่สองนี้จะมีโครงสร้างด้วยนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ พรลักษณ์เนาะแล้วจะบทที่สองนี่จะมี
ใช่ค่ะของปราณีกับอาจารย์
อ่าของปราณีน่าจะมีโครงสร้างเนื้อหาหลักธรรมที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับในในนี้อันนี้อาจารย์วิโรจน์ดูว่าเออประมาณนี้ไหมถ้าเกิด เออว่าดูว่าของของของพระสูตรนะน่าจะประมาณนี้ป่ะ
คือคืออย่างเงี้ยนะบทที่สองนะอันเนี้ยโอโอทำค่อนข้างชัดเจนแล้วเออเออท่านสังเกตนะคนที่ทำเรื่องพระสูตรนะเอ่อสองจุดสามนะหลักธรรมสำคัญในกุณฑลีนะคือสองจุดสามจุดหนึ่งอินทรีย์สังวร ใช่ไหมสองจุดสามจุดสองจุดปฏิสามสองสามจุดสามสี่สองสามหกจงเจ็ดแค่นี้เองพอแค่นี้เอง ส่วนผลที่เกิด ส่วนผลเกิดจากการปฏิบัติธรรมกุณฑีสูตรเนี่ยเอาไปใส่ในบทที่สามบท พอ ไปเอ่อพอ พอ พอเราทำแค่นี้นะเอาสองสองจุดสี่เนี่ยตัดออกไปก่อน เอาไปไว้ในบทที่สามก็คือพอมาในบทที่สามเนี่ยเราก็จะพูดถึง อินทรีย์สังวรในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาสุจริตสามในการปฏิบัติวิปัสสนาสมมติว่าสามจุดหนึ่งนะอินทรีย์สังวรในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาสุจริตสามในการปฏิบัติวิปัสสนา ภาวนาแล้วก็เอ่อ สอง สติปัฏฐานสี่ในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา สามจุดห้าเจ็ดในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาแล้วก็ จุดหกผลที่เกิดจากการ แสดงธรรมใน ในอะไรกุลดาริยสูตรก็จบแล้วครับแค่นี้พอแล้ว บทที่สองที่พูดถึงหลักธรรมสำคัญในหลักธรรมตัวนี้ตัวนี้มันมีอะไรอินทรีย์สังวรมันคืออะไรก็ว่าไปนะครับสำรวมอินทรีย์ ว่าไปสุจริตสามก็กายยุติ มโนสุจิต สติปัฏฐานสี่ก็กายเวทนาจิตธรรมโพชฌงค์เจ็ดก็ไล่ไปครับอันนี้
อืม อืม
ครับแล้วก็พอไปในบทที่สามธรรม ตัวนี้ ไปขยายว่า สามจุดหนึ่งอินทรีย์สังยออินทรีย์สังวรในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาเป็นอย่างไรจุดที่สามในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาเป็นอย่างไรสติปัฏฐานสี่ในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาอย่างไรโพชฌงค์เจ็ดในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาอย่างไรแล้วก็พอมา สามจุดห้า ผลที่เกิดจากการแสดงธรรมใน มันมีผลยังไงทำให้ใครบรรลุธรรมอะไรแค่นี้แค่นี้ก็ได้แหละแล้วก็สรุปท้ายบทก็จบแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
สูตรเนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกันอันนี้ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างละเอียดแต่ว่าท่านท่านตัด สองจุดสี่ ไปไว้ในในบทที่สามก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยเรายังเราเราเราพูดแค่เนื้อหาและเนื้อหาหลักธรรมสำคัญในในตัวนี้ส่วนในบทที่สามเนี่ยเราพอการปฏิบัติตามนี้ตามนี้ผลเนี่ยเกิดเนี่ยมันคืออะไรแค่นั้นนะ คือเอาสอง
อืม
สองจุดสี่ออกไปออกไปไว้ในบทที่สามเท่านั้นเองโอเค
ค่ะ
อาจารย์ธนีลองดูบทที่สามเลยนี่
อ่าเพิ่ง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 ให้ทำบทที่สองมาบทเดียวกัน
บทที่สอง
บทที่สามยัง
อ่าโอเคโอเคไม่พอพอได้พอได้บทที่สองแล้วบทที่สามคือล้อบทที่สองเลย
อ๋อ
เอาหลักธรรมนะไปล้อเอาสองสองสองจุดสามสองจุดสามสี่อันเนี่ยไปไปไปล้อในบทที่สามเลยคือ
อืมโอเค
สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามสาม สามจุดสี่พอสามจุดห้าคือผลที่เกิดจากการแสดงธรรมในแค่นี้ก็จบแล้ว
โอเคค่ะ ผมจัด
โอเคไหมโอเคไหม
ค่ะอาจารย์ถามนิด
อ่า
เจริญพรโยมอาจารย์
นึงค่ะ
โยมอาจารย์ท่านนี้ครับผมครับ อ่าพอดีมีคนห้องอยู่หลายคนครับ
ครับผม เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมมีผมด้วยหนึ่งคนพอดีออกจากระบบคอมแล้วก็มาใช้โทรศัพท์เข้า
อ๋อเข้าไม่ได้ครับอาจารย์
ครับผม
เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้เพราะมันมันก็ใช้อันเดียวกันเนาะ อันมันใช้
พระอาจารย์ชูชาติก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะ
ครับเห็นเห็น มันใช้ไลน์ไลน์ก็ไม่น่าน่ามีปัญหาครับอาจารย์ไลน์มันน่าจะเดี๋ยวผมส่งลองส่งไปอีกที
น่าจะอยู่ในช่วงรออัปเดตอยู่ครับอาจารย์ อัปเดตหลัง
อ๋อ
ต้องเข้าไปดูใน Play Store ก่อน
ไม่บางที บางท่านอาจจะไม่ค่อยเก่งอย่างผมเทคโนโลยีก็ไม่ได้เรื่องเลยโลสุดอยู่หลังเขาเลย
อาจารย์ต่อไปใช้ใช้ใช้มีนได้ไหมอาจารย์ Google มีนได้ไหม
เมื่อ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 กี้ลองเข้าอยู่ครับแล้วก็หายหายไปหลายท่านก็เลยลองมาเข้า
เพื่อน
อ๋อ
ไลน์ครับอาจารย์
ครับครับ
เมื่อกี้เข้า Google Meet ก็ไม่มีใครเข้าเลยครับมีผมอยู่คนเดียวผมก็เลยออกมาเข้าไลน์
ไม่ <laughs> ววันนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยอาจารย์
ครับผมครับผม
แต่ก็ดีใจที่อาจารย์วิโรจน์เข้ามาอาจารย์
ครับ
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เจออาจารย์นานเลย
อ๋อท่านสบายดีนะ ตอนนี้มีพระนิติปริญญาเอกนะเข้าพุทธโพธิ์เนี่ยตอนนี้กักตัวกันหน้าดูตอนเนี้ย
ก็
อืม
ท่านก็กักตัวผมก็กักตัว
ครับ
อืม
ก็ เออก็ก็จะมีไทม์ไลน์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เออบท เอ่อวัตถุประสงค์เอ่อวัตถุประสงค์มาเป็นบทที่สองเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณที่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 เอ่อของพี่ปานีหรือใครเมื่อกี้นะครับ ของพี่พรลักษณ์หรือพี่ตานีนะครับ ก็ประมาณนี้ในสายพระสูตรนะครับ ส่วนส่วนวิทยานิพนธ์เนี่ยส่วนวิทยานิพนธ์เนี่ยก็จะเยอะหน่อยหนักหน่อยก็คือเดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันนะครับ เพราะเอ่อวิทยานิพนธ์เนี่ยอาจารย์วิโรจน์ผมให้ทำเป็นส่วนใหญ่ก็ท่านจะลงพื้นที่กันหมด ก็เลยบทที่สามเนี่ยเป็นระเบียบวิธีวิจัย
อืม
เอ่อบทที่สองให้เป็นแนวคิดและทฤษฎีทั้งเอ่ออย่างอย่างท่านพระครูก็เกี่ยวกับเอ่อคนชรานะครับ ผู้สูงอายุ เกี่ยวกับเอ่อผู้สูงอายุ
สูงอายุครับ
แล้วก็วิปัสสนาของผู้สูงอายุเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทฤษฎี แล้วก็บทที่บทที่สามก็เป็นระเบียบวิธีวิจัย แล้วก็บทที่สี่เป็นการสัมภาษณ์ได้จากการสัมภาษณ์หรือโฟกัสกลุ่มมาเป็นผล
ครับ
เป็นผลของการลงพื้นที่ของท่าน
เออ
ครับ
นี่ไอ้อย่างนึงนะเออ ถ้า นิสิตทำอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะ ก็ขอ เอ่อถ้าอาจารย์ธนีมีรูปแบบที่ของรุ่นเพื่อนรุ่นพี่หรือสาขาไหนก็ได้ที่เขาทำมานะสาขาพุทธหรือสาขาอะไรที่ที่เขาทำแบบเนี้ยลองลองส่งให้นิสิตศึกษาดูก่อนก็ได้เพราะว่าเอ่ออันใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่ชำนาญนะผมดูแล้วผมก็ยังยัง